โอ๋เอ๋ เอาไหมเอาไหม
เอาเปล่าเก่งปานหัว
เอา
หัวแตก
อันตั้งให้เอื้อยข่อยตบแน่
เอาตบก็เอาตั้งให้เอ๊ะตบโดนโดน น้ำมิตี้ทาเสิร์ฟน้ำมิตี้ มาแล้วตุ๊กไปแล้ว มาแล้วเอ๊ะ
พี่เอ๊ะ
เอ้ย มาแล้วป้า เน็ตอยู่ตรงนี้ เสิร์ฟน้ำมิตี้ มา โอ้ยเมียเรียนพอทัน
เรียนมา
ให้เขาตีแน่เขาตีหนูไปเลยว่าถือ บ้าบ้าบ้า